ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์ก้าวบ้านโคกกระเพอนะครับ วันนี้กระผมมีต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ชื่อว่าต้นโปร่งฟ้านะครับ นะครับ โปร่งฟ้าสองฟ้านะครับนี่ครับ ลักษณะใบนะครับ ดูเลยนะครับ ใบจะเป็นจุดๆรูๆนะครับ จากเมนแถวบ้านเราเรียกว่า ตะปันรอบัด อันนี้สรรพคุณขับลมเลยนะครับ เป็นยาร้อนนะครับ หรือเป็นยาหอมก็ได้นะครับ กลิ่นหอมอยู่นะครับ ครับต้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จากธรรมชาติเลยนะครับ จะมีรากลงไป ข้างล่างนะครับ อยู่รากเดียวนะครับ เหมือนกับพวกปลาไหลเผือกนะครับ อันนี้สรรพคุณก็แก้ขับลมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขับลมในร่างกายของเรานะครับ พวกเด็กปวดท้อง ก็ใช้ได้นะครับ ผลแล้วเอา ยาทาท้องนะครับ จะช่วยขับลมนะครับ หรือสรรพคุณอื่นๆอีกต้มกินก็ได้นะครับ นี่ครับ ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้ของธรรมชาติเลย จะมีรากเดียวเลยนะครับ ครับขอสวัสดีครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ